สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเอนะคะ หนูจะมาอัปเดตเสื้อชีฟองแขนสั้นอก 40 บวกให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ พี่ๆท่านไหนรับชมหนูผ่านทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักมาสอบถามหนูได้เลยนะคะ หรือพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มีน้องๆทีมงานรอรับสายพี่ๆอยู่ค่ะ ราคาตัวละ 69 บาท 3 ตัว 207 บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เป็นสีชมพูสดใสมาก สีชมพูแบบชมพูชมพูชมพูออกโทนแดงๆนะพี่ๆ ตัดกับลายดอกสีขาวๆนะ โอ้โห สวยมากเลยนะ ผ้าแบบผ้าดีมาก พี่ๆดูผ้าใกล้ๆอะดูลายแบบตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 46 ค่ะ สีดำ พื้นเขาเป็นสีดำนะ ตัดแล้วโอ้โห ลวดลายด้านหน้า แล้วแบบสีสันสดใสมาก ด้านหลังเป็นสีดำพื้นๆนะคะ ตัวนี้อกได้ 46 นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ด้านล่างเป็นงานผูกนะ ผูกเก็บแบบโชว์สวดทรงโชว์สะดือเรากระดุมด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ นี่อก 46 นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้ว ทักมานะคะ ทักไม่เป็นรีบโทรเลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามีอย่างละหนึ่งตัว ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 โอ้โห สีแบบผู้ดีมาก แล้วกระดุมน้องหายไปไหนอะ เขาใส่แบบไหนอะเขาใส่แบบนี้เหรอ หรือเขาปิดติดให้อ๋อเขาน่าจะติดผิดอุ้ยหนูตื่นเต้นหมดเลยคิดว่าแต่แบบกระดุมหาย แล้วแบบผ้าดีแล้วผ้าสวยมากเลยนะพี่ๆโอ้โห พี่ๆกระดุมไม่ได้หายนะ ตัวนี้มันเป็นเทรนด์นิดนึงติดกระดุมผิด1 เมตร <laughs> อายมากเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ สีดำโอ้โห ออกแนวแบบเป็นเสื้อคลุมเนาะแบบหรูมากอะ่ะ เนี่ยใส่กับกางเกงสีดำคือหรูมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆดูไกลๆเดี๋ยวหนูจะทำให้ดู นี่ สวยมากเลยอะ เนี่ย พี่ๆดูลายใกล้ๆ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 สีพื้นเป็นสีกรมตัดลาย ดอกสีแดงสี อันนี้น่าจะเป็นดอกทิวลิป อันนี้น่าจะเป็นดอกทิวลิปถ้าหนูจำไม่ผิด หนูจำไม่ผิดแน่นอนอะ อก 44 นะ นี่ผ้าดีมากเลยนะพี่ๆ ชอบตัวไหนรีบๆทักมารีบๆโทรมาเลยนะ งานเข้ามาใหม่แล้วโอ้ลายช้าง ลายช้างตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายแน่นอนจับดูแล้ว อก 42 ค่ะ อกได้ 42 นะ โอ้โหลายช้างแบบสวยมาก แล้วเป็นผ้าฝ้ายด้วย เนี่ย เออ ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ เต็มตัวไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 โอ้โห ลายเล็กๆ ทั่วทั้งตัวแล้วแบบแต่ง สวยจึ้งไม่ไหวเลยพี่ๆ นี่ ซื้อไปฝากแม่ๆ ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะ ราคาแค่ 69 บาทเอง ไม่แพงค่ะ ที่ร้านทำการซักอบรีดให้แล้วนะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 ตัวนี้เน้นเข้ารูปนะ ตรงนี้ เน้นเข้ารูปนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง เออ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 สีดำตัดขาว โอ้โห ผ้าแบบดีมากเลยอะ จับดูเนื้อผ้าแล้วดีมากเลยนะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 เป็นสีแบบพาสเทล พาสเทล โอ้โห ละมุนละไมสุดๆ พี่ๆ ท่านไหนที่ไม่ชอบสีฉูดฉาด หรือว่าสีที่เป็นแบบสีสันสดใสเนาะ นี่ ใส่ตัวแบบนี้ก็ได้เนี่ย ใส่แบบหนูก็โอเคนะ เพราะว่านี่หนูก็รับไปจากที่ร้าน 69 บาท ตัวต่อไปตัวนี้อก 46 ค่ะ อกได้ 46 นะ สีม่วงตัดกับลายสีดำ เออ แล้วแบบ โอ้ย นี่กางเกงสีดำ โอ้โห ทำไมมันขึ้น มันสวยมาก มันขึ้นแล้วมันสวยมากเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 โอ้โห ผ้าแบบ โอ้โห ผ้าแบบ ผ้าแบบ เออ ผ้าแบบหนูใส่ทางถูกหรือเปล่า อ๋อ เขาใส่ทางนี้แหละ เออ เดี๋ยวจะเป็นแบบตัวเมื่อคืนอีก ตัวเมื่อวานไม่ใช่ตัวเมื่อคืนนี้ โอ้ ลายสวยมากเลยนะพี่ๆ ผ้าดี ผ้าดี ผ้าใหม่แน่นอนเลยนะ อกได้ 48 นะคะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ โอ้โห พี่ๆ ท่านไหนที่ไซส์ใหญ่เนี่ย มีหลายตัวอยู่นะ พี่ๆ อก 46 48 เนี่ย พี่ๆ รีบๆ นะนี่ ถามหากันเยอะมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีของนะ ไซส์ใหญ่แบบนี้ ตัวนี้อกได้ 48 นะ นี่ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ โอ้โห สีเขียวสวยมาก แล้วเขียวขึ้นกล้องสุดๆ พี่ๆ ดูในกล้องกับสีจริง สีเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีเพี้ยนเลยนิด แบบสักกันนิดก็ไม่มีนะ อ่ะ จะออกเขียวขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้อะ นี่ สวยเลยนะ สวยเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 สีพื้นเป็นสีดำตัดลายจุดเล็กๆ สีขาว ทั่วทั้งตัวไปเลยด้านล่างก็เป็นงานที่ตัดลายดอกไม้สีขาวเนาะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีกรมอก 40 เป็นสีกรมพื้นๆอก 40 โอ้โหที่คอแต่งแบบเก๋มาก แต่งเป็นชั้นเป็นชั้นเก๋มากเลยนะ อกได้ 40 เลยนะพี่ๆ ตัวนี้เน้นเข้ารูปนิดนึงนะ มีซิปด้วย พี่ใหม่ไม่รู้ซิปให้หนูเหมือนวันนั้นอีกแล้ว รูดหน่อยค่ะ เออ ซิปใช้งานได้ด้วย น้องไม่เสียน้องไม่อะไรเลยนะ ใช้งานได้ด้วย เออสวยมาก โอ้โห ตัวนี้นางพญาจัง ตัวเห็นตัวนี้แล้วออกแบบทรงนางพญาสุดๆ โอ้สีแดง ตัวนี้อก 44 ค่ะ อกได้ 44 โอ้โห นางพญามากค่ะ ตัวนี้ เนี่ย เออ พี่ๆอ่ะรีบๆนะ มีตัวเดียวนะ ตัวนี้ โอ้หนูชอบมากเลยอะอก 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ สีพื้นเป็นสีดำตัดกับลายสีเหลือง เหลืองแบบเหลืองไม่มากนะ เป็นเหลืองแบบเหลืองไข่ไข่เหลืองครีมครีมอะไรประมาณนี้เนาะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อก 44 ค่ะอุ้ยลายดอกเล็กตัวนี้อก 44 นะ ที่คอตัดเป็นสีขาวโอ้โหโอ้ยมันดูมันช่างเข้ากันสุดๆไปเลยเนาะ เนี่ย มันช่างเข้ากันสุดๆไปเลยนะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 โอ้โห ลายทางม้าลายหรือเปล่า ลายม้าลายหรือเปล่าแบบนี้ ด้านหลังเป็นซิปซ่อนตะเข็บนะคะ พี่ๆ โอ้โห ด้านหน้าแต่งเพชรด้วยอะแต่งเพชร นี่ใส่กางเกงสีดำคือสวยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ สีพื้นเป็นสีขาวตัดลายดอกสีกลม กลมแบบออกม่วงๆกลมกลมแบบไหนอะ <laughs> อ่ะ นั่นแหละ อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ สีโอ้ผ้าดีจังเลยรอบนี้ ผ้าดีมากเลยนะ งานปักนะพี่ๆ แล้วเขาเป็นงานปักนะ เออ โอ้โหตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 นะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีแดงอมชมพู แล้วผ้าพริ้วๆ ใส่สบายเลยนะ ตัวนี้ตัดลายดาวสีขาว โอ้ยเนี่ย ซื้อไปใส่อยู่บ้านเปลี่ยนได้ทุกวันเลยพี่ๆ ตัวละ 69 บาทเอง ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ โอ้โห สีน้ำเงินตัดลายสีดำโอ้มันหรู มันดูหรูมากเพราะว่าดูช่วงคอดูที่แบบการตกแต่งที่คอเอ้ย มันหรูมากเลยนะเนี่ยใส่กับกางเกงสีดำคือสวยสุดๆด้านหน้าด้านหลังค่ะตัวนี้อกได้40ค่ะตัวต่อไปตัวนี้อกได้44นะสีพื้นเป็นสีดำตัดลายเล็กๆสีขาว เอ้ยทั่วทั้งตัวไปเลยค่ะ เนี่ย กระดุมผ่าหน้าใช้งานได้จริงค่ะ นี่ใส่ออกมาแล้วจะอยู่ทรงประมาณนี้เนาะ นี่เอ้ย ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้42สีเขียวอ่อนตัด ลายดอกสีเหลือง โอ้โห อกได้42นะ กระดุมแบบคือเลิศ กระดุมแบบเลิศมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้44ค่ะ สีดำตัดลายดอกเล็กสีเขียวอ่อนตัดลายดอกเล็กสีเขียวอ่อนนะเนี่ย อ๋อ แล้วผ้าเป็นแบบบางๆเบาๆ ผ้าแบบบางๆเบาๆมากเลยนะพี่ๆนี่ตัวต่อไปค่ะโอ้โหลายมาเลยตัวนี้ลายตามากตัวนี้อกได้40ค่ะลายตามากดึงพี่ๆดูสิ โอ้โห ตัวนี้เน้นเข้ารูปนิดนึงนะตัวนี้เน้นเข้ารูปนิดนึงนะคะตัวนี้อกได้40ค่ะตัวต่อไปค่ะ โอ้ตัวนี้สวยมาก สวยมากๆอ่ะพี่ๆอกได้40ค่ะ อกได้40นะโอ้ยอธิบายไม่ถูกแล้วก็บรรยายไม่ถูกเลยพี่ๆมันสวย มันสวยสุดๆนี่ด้านหน้าด้านหลังเป็นงานแบบ นี่โอ้ย อ่ะ พี่ๆเอ้ย รีบๆนะ ตัวนี้อกได้40ค่ะ เขาออกเหมือนเป็น เดรสเนาะ นี่มันคุมถึงหัวเข่าหนูเลยอะ ใส่แล้วคุมถึงหัวเข่าเลยนะอก40นะนี่ โอ้ผ้าแบบบางมากเลยเนาะเบาๆบางๆมากเลยเนาะมองเห็นแขนหนูด้านหลังเลยนี่ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกได้40ค่ะอกได้40โอ้โหพี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบแบบสีฉูดฉาดนี่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องเป็นสีแบบ โทนเข้มๆนิดนึงไม่ได้สีสันสดใสเท่าไหร่ตัวต่อไปอู้ตัวนี้ก็สวยอีกแล้วอกได้40ค่ะตัดลายดอกเหลือง ดอกเหลือง ส้ม แล้วผ้าเขานิ่มมาก ผ้านิ่มมากเลยนะตัวนี้อกได้40ค่ะตัวต่อไปตัวนี้อกได้44ค่ะสีพื้นเป็นสีน้ำเงินเข้ม ตัดลายดอกสีแดงชมพู พี่ๆเนี่ย แล้วแบบสวยไม่ไหวเลยนะ สวยไม่ไหวจริงๆนะคะ สวยมาก อกได้ 44 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 โอ้โห ลายดอกไม้สีม่วงตัดกับสีดำสุดๆไปเลย ด้านหน้า ด้านหลังอ๋อดูลายใกล้ๆก็ได้อะ ดูลายใกล้ๆนิดนึง สวยนะพี่ๆมันสวยมากเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้โอ้คอคือจึ้งไม่ไหวเลย แล้วเป็นงานปักด้วยโอ้พี่ๆงานปักด้วยอ่ะ แล้วแต่งกระดุม3เม็ดโอ้โหดูไฮโซมาก แล้วดูไฮโซมากเลยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้50เลยค่ะ โอ้โห เนี่ย บอกแล้วว่ามีหลายตัวไซส์ใหญ่อ่ะ บอกแล้วว่ามีหลายตัวรีบๆหน่อยนะนี่ เพราะว่านานๆนะ จะมีเข้ามา ตัวนี้อกได้42ค่ะ ตัวนี้อกได้42โอ้โห สีดำกับสีเขียวพาสเทลตัดกันแบบ มันก็เข้ากันสุดๆไปเลยอะ่ะ เนี่ย ลวดลายโอ้เขียวพาสเทลเป็นลายดอกไม้ด้วย อกได้42นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้40ค่ะ อกได้40อ๋อเขาเป็นเสื้อตัวเดียวนะ แต่ตรงนี้เขาแต่งเหมือนเป็นเสื้อสองชั้นเนาะแล้วแบบ เออเก๋มากเก๋อะเนี่ย เก๋มากเลยนะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพถักมาได้เลยนะ ตัวละ69 บาท ตัวนี้อก48โอ้โห บอกแล้วว่ามีหลายตัวอกได้48เลยนะ เนี่ย กระดุมผ่าหน้า คอปก โอ้โห ตัวต่อไปอุ้ยสีตัวนี้ แล้วแบบหนูชอบมากสีแบบนี้ อกได้42ค่ะ อกได้42เป็นสีม่วงตัดลายขาว เอ้ยทั่วทั้งตัวโอ้หนูชอบจังเลยไหนดูสิ โอ้ยขาวจังเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้40ค่ะ อกได้40นะ นี่ ลายดอกบัว ใบบัว ดอกบัวใบบัวเป็นแขนเหมือนแขนสามส่วนนะพี่ๆตัวนี้ แขนจะอยู่ประมาณนี้ สั้นกว่าของหนูนิดนึง ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้42นะ เป็นสีขาว สีขาวที่แต่งแบบ เนี่ย เลื่อมเงาเงาในผ้าเห็นไหมพี่ๆเออนี่ในภาพกับใน ตัวจริงนี่เหมือนกันเลยนะ ตัวต่อไปอุ้ยเซ็กซี่อีกแล้ว ตัวนี้อกได้44ค่ะ เน้นโชว์ช่วงคอตรงนี้เนาะพี่ๆใส่เป็นเกาะอกด้านใน เราจะได้ไม่โชว์สายของเรา อกได้44นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้40ค่ะ อกได้40นะ เป็นสีน้ำเงินเข้มออกกลมออกดำไปเลยอะ แต่ว่าสีจริงเขาสวยมากนะ สีเขาสวยมากๆเลยอะเนี่ย ตัวต่อไปค่ะอุ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองแบบตัวคล้ายๆตัวที่หนูใส่วันนั้นเลย สีเดียวกันเลยนี่อก 42 นะ ตัวสีแบบนี้ใส่ออกมาแล้วขับผิวเรานะพี่ๆ ใส่ออกมาแล้วดูขาวนะ สีแบบนี้ด้านหน้าด้านหลังค่ะ อกได้ 42 นะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 เขาเป็นงานผูกเก็บเสื้อตรงนี้นะ นี่เขาเป็นงานผูกเก็บเสื้อตรงนี้ทำเป็นโบ ใส่เป็นแบบครอบเอวลอยนิดนึงนี่ใส่กับกางเกงเอวสูงคือสวยมากนะเนี่ยใส่แบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีม่วงตัดกับสีชมพู โอ้โห โอ้โห เราดูตรงนี้ที่แต่งตรงที่คอ โอ้โห เก๋อะ ใส่ออกมาแล้วแบบเพลวๆ เป็นกระดุมผ่าหน้าด้วยนะ นี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อกได้ 48 ผ้าแบบ เงาเงามันๆ แต่ว่าเป็นเนื้อผ้าเย็นๆ ใส่สบายนะ ตัดกับขอบคอสีดำมันคือเข้ากันสุดๆไปเลยนะพี่ๆ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวขี้ม้า อกได้ 48 เขียวขี้ม้า โอ้คุมเลยอะคุมก้นไปเลยอะคุมก้นหนู <laughs> กระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงนะ แต่ว่าใส่สัก 3 นิ้วก็พอเนาะ ถ้าใส่ไป 4 นิ้วมันจะอึดอัดไปนิดนึง แน่นเกินไป อกได้ 48 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 กระดุมผ่าหน้าคอปก ด้านหลัง ถ้าไม่ทันตัวไหนพี่ๆถามหลังบ้านได้เลย เพราะว่า อาจจะเร็วไปนิดนึง เพราะว่าอยากอัปเดตให้ได้ชมเยอะๆเนาะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อกได้ 44 สีพื้นเป็นสีกรมตัดลายจุดเล็กๆ สีขาวทั่วทั้งตัวเลยนี่เห็นไหม เขาแต่งลายจุดเป็นลายดอกไม้ ลายดอกไม้กับลายใบไม้นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 อุ้ยน่าจะเป็นแฝดกับตัวที่หนูซื้อไปแน่เลย วันนั้นหนูก็ใส่ลายนี้แหละ สีนี้ด้วยหนูจำได้ นี่อกได้ 48 นะ สวยนะ พี่ๆแล้วผ้าเขาใส่ดีใส่สบายนะ ตัวที่หนูใส่วันนั้นก็เหมือนกันเลย ดีนะหนูไม่เลือกใส่มา ถ้าไม่งั้นก็น่าจะเป็นแฝดกัน ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ เป็นสีเขียวตัดลายจุด สี่เหลี่ยมเล็กๆ สีขาว กระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริงนะนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นสีดำ โอ้โห ดำแบบดำผู้ดี ดำสนิท ดำแบบ แล้วผ้าคืน หนักๆ แล้วแบบผ้าแบบเนื้อผ้าดีนะ เนื้อผ้าดีมากเลยอะ ด้านในเป็นซับในไหม โอ้ผ้าดีมากเลยอ่ะพี่ๆนี่ ใส่ออกงานเด้อ คือแบบ โอ้ บรรยายไม่ถูก ตัวนี้อก 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 สีน้ำตาล กับสีน้ำตาล อ่อน น้ำตาลกับน้ำตาลอ่อนก็ได้อะ ตรงนี้เป็นกระเป๋าแต่ง <laughs> ตรงนี้เป็นกระเป๋าแต่งนะคะ กระเป๋าหลอกใช้งานไม่ได้ อกได้ 40 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ สีพื้นเป็นสีกรม ตัดลายสี่เหลี่ยมเล็กๆ สีครีม กระดุมจีน โอ้โห แล้วผ้าเขาแบบ ดีอะผ้าเขาดีนะ นี่ สวยอะ โอ้ยตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ สีดำตัดลาย แบบดอกทั่วทั้งตัวแล้วดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกสวย โอ้ย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 44อุ้ยผ้าดีจังเลย แล้วงานปักด้วยโอ้งานปักงานแพงนะพี่ๆ แล้วงานปักเขาเป็นงานแพงนะ สีในกล้องกับสีจริงอาจจะไม่สดใสเท่ากันเท่าไหร่เนาะพี่ๆขอภาพเพิ่มเติมหลังบ้านได้เลยนะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 โอ้ ตัวนี้เน้นเข้ารูปนะ เน้นเข้ารูปนะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 โอ้โห น้องช้างมาอีกแล้ว น้องช้างมาอีกแล้วเนี่ย เห็นปะ เอ้ย ช้างทั่วทั้งตัวไปเลยค่ะ นี่ ช้างทั่วทั้งตัวไปเลย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อกได้ 46 นะ ตัดเป็นลายอะไรเนี่ย อ๋อ ต้องดูในกล้องน้องเป็นลายดอกไม้สีชมพู เอ้ย พี่ๆสวยมากเลยนะ แล้วผ้าเขาใหม่มากด้วย ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ สีพื้นเป็นสีครีมตัดลาย ลายแบบ เก๋ๆลายอะไรหนูดูไม่ออกอะ เก๋มากเลยนะ อู้ด้านหลังตัดเป็นลายดอกไม้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ อกได้ 42 นะ อู้ตัวนี้ก็เน้นเข้ารูปนะคะพี่ๆ เพราะว่าตรงช่วงเอวเขาจะ ตามรูปเราพอดีเนาะ ตามรูปทรงของเราพอดี นี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ที่คอเป็นเหมือนผ้ายืดเป็นตกช่วงตรงนี้จะเป็นเหมือนผ้ายืดผ้าแบบของหนูตรงนี้เนาะ ที่ตรงนี้จะเป็นผ้าชีฟอง แล้วใส่ออกมาแล้วดูสวยนะ โอ้โห เนี่ย อุ้ยใส่กับกางเกงสีดำคือเลิศมากเลยอ่ะพี่ๆ อกได้ 48 นะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 48 เหมือนกัน โอ้โห สีดำตัดกับลายสีชมพู แล้วมันคือเข้ากันสุดแล้วผ้านิ่มมาก ผ้านิ่มสุดๆไปเลยอ่ะพี่ๆอกได้ 48 นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 สีพื้นดำตัดลายดอกเด่นๆ ใหญ่ๆ สีแดงสีชมพูไปเลยอะนี่ใส่ไปเที่ยวใส่ไปคาเฟ่เนาะแขนกุดด้วยนะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแขนกุดเหมือนกันอกได้ 40 ค่ะ อกได้ 40 นะนี่ พี่ๆดูเนื้อผ้าใกล้ๆ แล้วเป็นผ้าแบบเบาๆ บางๆ ใส่สบายๆ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ โอ้โห ค่ะโอ้ยหนูมองไม่ออกเลยนะ ดูตามที่หนูถือหนูมองไม่ออกนะ ว่าเขาเป็นลายดอกไม้เนี่ย แล้วดูในกล้องเขาคือสวยมาก นี่ถ้าไม่สังเกตดีๆ เราจะมองไม่เห็นเลยนะ ว่าเขาเป็นลายดอกไม้อะเออ ตัวต่อไปค่ะ หมดหรือยังคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ อุ๊ย ผ้าแบบเงาเงามากเลย ผ้าแบบเงามาก อู้ทำไมจะเห็นสีจริง ตัวนี้เขาออกเป็นสีเขียวเขียวเงาเงานะพี่ๆเขาออกเป็นสีเขียวเงาเงานะ ตัดกับลายสีม่วง เออ อกได้ 44 เลยนะ ปิดท้ายที่ตัวนี้เลยค่ะพี่ๆ เกิน 20 นาทีแล้ว แต่ว่าหนูอยากอัปเดตให้ชมเยอะๆเนาะ พื้นสีขาวตัดกับลายสีกลม กระเป๋าไหม กระเป๋า มีกระเป๋าด้วยนะ อก 42 ค่ะ อกได้ 42 เลยนะคะ เอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูรวบรวมเสื้อชีฟองแขนสั้นอก 40 บวกมาให้พี่ๆได้รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ